แนะนำกระติกน้ำนะครับผมเก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ดีใส่กาแฟใส่น้ำเย็นน้ำดื่มน้ำเปล่าได้นะครับผมพกพาสะดวกนะครับผมมีหูจับให้ด้วยแล้วก็มีหลอดดูดนะครับน้ำข้างในด้วยนะครับผมมีตะล็อกให้เรียบร้อยนี่นะครับผมดูดได้เลยอืม นี่ถูกสุขลักษณะปิดด้วยแมลงอะไรก็ไม่เข้านะครับป้องกันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นพลาสติกอ่าด้านนอกเป็นแบบตัวคล้ายๆพลาสติกเนาะแข็งๆนะแล้วก็แต่ด้านในเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสเลยท่านผู้ชมด้านในเก็บความร้อนความเย็นได้ดีมากๆท่านผู้ชมลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับมันจะมีอยู่สองขนาดท่านผู้ชมขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรกับ หนึ่งจุดห้า ลิตรอ่า หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรขออภัยอันนี้ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับขนาดก็พอดีใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมสำหรับผมผมว่ามันใหญ่อยู่นะเนี่ยครับ มันใหญ่อยู่พกพาก็สะดวกเวลาเอาขึ้นรถขึ้นราไปที่ทำงานนะ วางก็สะดวก นี่ <laughs> แข็งมากด้วยนะแข็งมาก ใช้งานไม่ยากนะครับผมเปิดออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็กดตัวนี้ อันนี้ออกก่อน นี่โอ้โห ราคาประมาณสักสองร้อยกว่านั่นแหละท่านผู้ชมครับบางทีก็จะมีลิงก์ส่วนลดให้นะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้ลิงก์ก็แปะไว้ที่ในคลิปกับใต้คลิปนะครับผมเข้าไปดูกันได้คลิกเข้าไปก็จะมีสินค้าเข้ามาเลือกสีเลือกขนาดกันได้มีสีขาวสีดำสีแดงนะครับมีสีที่ท่านผู้ชมชอบแน่นอนนะครับ เนี่ยเปิดปุ๊บก็ดูดเนาะอืม อืม เก็บเสร็จก็ปิดตัวหลอดมันจะทำการกดออกมาเลยเนี่ยยางตัวยางมันจะปิดแนบสนิทเลยนะครับผมแล้วก็ล็อกแบบนี้เวลาเติมน้ำก็เปิดแบบนี้นะฮะแล้วก็หมุน อ่าสักครู่นะครับอาจจะหมุนผมใส่แน่นหน่อย อ่านี่ นี่ ด้านในเป็นสแตนเลสนะฮะ ดูดีมากนะครับผมสแตนเลสฮะ เวลาเก็บความเย็นความร้อนได้ดีเลยนะครับผมเก็บน้ำแข็งก็ได้ดีด้วย เติมน้ำให้เสร็จแล้วก็ปิด อ่า ปิดฝาให้แน่นแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวปิดฝากัน โอเคแค่นี้นะฮะ เยี่ยมมากๆเลยนะครับผม ยี่ห้อ PANDA ราคาไม่แพงด้วยสะดวกสบายแข็งแกร่งทนทานพกพาสะดวกน้ำไม่คว่ำ น้ำไม่คว่ำนะครับผมดีมากๆโอ้ยมีตัวล็อกให้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับท่านที่แบบว่าเออต้องการกินน้ำวันนี้กี่ลิตรกี่ยังไงก็ซื้อไปใช้ได้นะครับผมสะดวกสบายเท่นะดูมินิมอลมากถ้าเป็นสีขาวเนาะสีแดงก็มีนะสีแดงก็มี ส่งก็ถ้าสองร้อยกว่านี่ส่งฟรีนะบางเจ้าส่งฟรีด้วยก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับก็แนะนำกันหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับตัวกระติกน้ำเก็บความเย็นความร้อนได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ